เดี๋ยวเราจะตายแล้วเร็ว มันบาดเจ็บอยู่สองตัวแล้วลองด้วย ในห้องในห้องในห้อง อ้าวมึงอยู่คนละชั้นกับกูเหรอเนี่ย